สวัสดีครับผม Steve Ghost Hunter วันนี้ผมก็จะมาล่าท้าฮันตูและ Mimic อีกเช่นเคยนะครับไม่รู้ว่าจะเจอไหม แต่ก็อยากเจออยู่อ่ะอยากเจอเร็วๆอ่ะมันจะได้แบบหายคาใจอ่ะ แม่ง ผมจำไม่ลืมเลยนะครับที่ผมโดนมันตอกทั้งสองตัวนะ ถ้าเจอเนี่ยผมจะตอกมันคืนนะครับผมจะแบบ ทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเช่นย่อนะครับแบบย่อแบบเนี้ย ย่อยอย่อ ไอยอยอยออารมณ์เหมือนเล่น Dead by Daylight อ่ะถ้าใครเล่น Dead by Daylight ก็ น่าจะรู้จากคำว่าย่อดีนะครับย่อคือแบบการ กวนส้นตริงฝั่งตรงข้ามอ่ะ กวนส้นตริง killer อ่ะแบบย่อย่ออะไรเงี้ย หรือพยักหน้าอะไรพวกเนี้ย ทำทุกอย่างที่แบบมันเหยียดหยามฝั่งตรงข้ามอ่ะ เดี๋ยวมันเจอผมแน่โอ้โหเดี๋ยวนี่ผมกลายเป็นคน toxic ไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย <laughs> โอเคนะครับ quest ก็จะมีค่าสติต่ำกว่า25นะแล้วก็ ใช้เทียนนะครับแล้วก็โทรโข่งไป ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ โดนแน่โดนแน่ เดี๋ยวเช็คเบเกอร์ด้านหน้าก่อนนะ ฮึบ โอ้ยอยู่ด้านหน้าว่ะสวยดิ เฮ้ยเล่นง่ายแล้วเกมนี้เล่นง่ายแล้วเล่นง่ายแล้ว สวย ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะเริ่มหากระดูกเลย เดี๋ยวหาจากห้องนี้ก่อนห้องแรก ตรงนี้แอบไม่ได้แอบได้แหละ แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าเกิดว่ากล่องมันสูงอะแต่กล่องมันไม่สูงครับ แต่มันนั่งแอบได้นะ แต่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ตรงนี้ไม่มีกระดูกนะเดี๋ยวเรามาดูห้องครัวกัน เฮ้ย เปิดประตูเหรอ ไหนดูซิ เปิดบานไหนเหรอจ๊ะ เปิดบานไหนเหรอจ๊ะ โอเค เจอตัวแล้วอยู่ห้องนี้ครับ โยนของโยนของครับโยนของ โอเคโอเค เจอตัวมาแล้ว เดี๋ยว หาหลักฐานก่อนนะแล้วค่อยหากระดูก เจอตัวมันพอดีไงอะไรแบบเนี้ย ก็ไม่อยากจะเสียเวลาหรอก แต่เมื่อกี้มันถ่ายติด interaction 2 นะ ใช่ไหมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดีกว่าถ่ายไม่ติดเลย ดีกว่าแบบถ่ายช้าเกินไปอะไรแบบเนี้ย อ่ะโอเค กล้องวิดีโอ เอาเกลือ แล้วก็ UV จะพูดสลับกันทำไมเนี่ย เอา UV แล้วก็เกลือ เออโอเค มาผมจะเช็ค Mimic ตอนแรกเลยนะ ถ้ามี ghost orb เนี่ยก็มีโอกาสเป็น Mimic แล้วเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอ เดี๋ยวมันเจอผมแน่ เฮ้ยมี ghost orb สวย Mimic ปะวะ Mimic หรือเปล่าวัยรุ่นเหยียบเกลือดิเหยียบเกลือดิ ผมแบบจับตาดูเลย Show yourself Show yourself เฮ้ยไม่ใช่หรอไม่มีฟิงครับ ทุกคนไม่มีฟิงว่ะ ghost orb จริงอันนี้ โอ้จบแล้ว อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเช็คอื่นมันยังมีอย่างอื่นอยู่ ผมจะเช็คเทอร์โมมิเตอร์ spirit box ประมาณเนี้ยแต่ถ้ามันไม่เจอ spirit box แล้วก็ freezing เนี่ยก็ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ Mimic แล้ว มีเป่าเทียนด้วยนี่โอเคมีเป่าเทียนด้วย หมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้แหละ แล้วก็ มีเป่าเทียนใช่ไหม เป่าเทียน parabolic โทรโข่งโอเคเอาไปไว้เลย เฮ้ยกดผิดกดผิด โทรโข่งเดี๋ยวเอาไว้ข้างหน้าก่อน เพราะผมจะทำตอนล่านะครับตอนจุกเท่านั้น อ่ะเปิดทิ้งไว้ มาเดี๋ยวเรามาเช็คเทอร์โมมิเตอร์แล้วก็ spirit box ก่อน ว่ามีหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยว ghost orb อยู่ตรงไหน ghost orb เฮ้ยอันนี้มันกล้อง ถ่ายรูป ย้ายเหรอ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนเขาจะ ไปโยนของห้องอื่นหรือเปล่า แต่ฟีดอ๋อโอเคโยนตรงนี้ เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะ ขอคุยด้วยหน่อย เอ๊ะผมว่าไม่น่าใช่ Mimic นะตัวนี้ เนี่ย อันนี้คือตำแหน่งล่าสุดของมันนะไม่เห็นมันตอบผมเลย เนี่ย Ghost Orb ไปไหนแล้ววะ อ๋ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ นี่นะตรงนี้นะตรงที่ผมโยนกล้อง ไม่น่าใช่น่าจะเป็น Ghost Orb ของจริงครับทุกคนเกมนี้ น่าจะเป็นของจริงแล้วแหละ อุ้ย สวย ขออีกรอบดิ Ghost Orb จริงออกก่อนออกก่อน จุ่มเยอะเดี๋ยวตาย Ghost Orb จริงทุกคน ไม่ใช่ Mimic นะโอ้โหไม่เจอมันเลยแต่มีฮันตูอยู่เดี๋ยวมาดูว่าเป็นฮันตูหรือเปล่า เดี๋ยว เตรียมตัวเลย ผีวิ่งเร็วก็จะมี Revenant ฮันตูไลจูแล้วก็ทาเย4ตัวฮะ ต่ำกว่า25ใช้เทียนโทรโข่งเดี๋ยวทำ quest เป่าเทียนก่อนตอนนี้ ต้องเอากางเขน2อันไปวาง แล้วก็เทียน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอาไปวางแบบเตรียมตัวไปก่อนอะไรแบบนี้ แต่ถ้าโดนตัวอื่นตอกนี่ก็ไม่เอานะโดน Revenant ตอกเงี้ยจบเหตุ จบเลย Revenant ก็เป็นผีตัวตึงอีกตัวหนึ่งครับ Revenant คือ Coilhead เอ๊ะหรือเปล่าวะ อ่ะผมจะวางประมาณนี้ โอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะโดน ไม่ดิ Coilhead มันต้อง Deogen อุ้ยไฟกระพริบคิวาลาเนี่ย เอ้ยไม่ดิ Coilhead ต้อง Revenant ถูกแล้ว เพราะมันเร็วไงมันเร็วตลอด ไม่ดิ Coilhead ต้องเป็นทาเย โอ้ช่างมันเถอะ คนละเกมคนละเกม คนละเกมแล้วฮัลโหล แต่ Coilhead มันแอบไม่ได้อ่ะ มันอารมณ์เหมือน Deogen ผสมทาเยมั้ง ผสมทาเยผสม Revenant ทำนองนั่นแหละ โอ้ย มาเป็นควันเลยว่ะตัวนี้ไม่ใช่โอนี้นะครับ มีป่าวะ ไม่มีโอนี้นี่โอเคโอเค ป่าเริ่มภารกิจเป่าเทียนเลยแล้วกัน ไม่รู้จะเป่าหรือเปล่านะครับ อยากให้เป่านะ เปิดพัดลมเหรอ ร้อนนะดิใช่ไหมอากาศมันร้อนเข้าใจเพื่อน ช่วงนี้อากาศร้อนจัดเลยทุกคนโอ้โหแม่ง เปิดพัดลมนี่คิดว่า มันจะมีมีมอยู่มีมนึงอ่ะที่มันเป็น รูปคน เว้ย ที่มันเป็นรูปคนนอนเปิดพัดลมอ่ะแล้วแม่งมีไฟอ่ะแม่งอารมณ์แบบนั้นเลยโบทอสโบทอส เฮ้ย ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ Revenant โอเคผมเจอ Revenant ว่ะ เจอ Revenant เข้าให้ซะแล้ว แอบเลยครับแอบเลย Revenant เหรอ โอ้ ตัวตึงด้วยนะเนี่ยผมจะบอกให้ มันล่าสุดมันเกิดตรงเนี้ย โอ้ยากว่ะผมว่าเราต้องรีบดับเทียนก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวเทียนจะหมดก่อนครับ ต้องดับเทียนก่อนละ ต้องถือธูปติดตัวตลอดเวลาแล้วอันนี้ อุ้ย เราธูปก่อน โอ้ยต่ำกว่า25แล้วใช้เทียน โอ้โหโทรโข่งมันจะทำยังไงวะทุกคนถามจริงเหอะ มีอีกทางหนึ่งคือต้องกินยา แต่กินยาเกมมันจะยืดเยื้อดิอย่างที่ผมบอกอะ อย่างที่ผมเคยบอกไปอะ โท โทรโข่ง โทรโข่งมันต้องทำแบบจากระยะไกลเลยนะหรือไม่ก็ต้องแบบตอนผีเว้นอะไรแบบเนี้ย อู้ยากอะโทรโข่งอะ คือถ้ามันเป็นผีตัวอื่นอะมันทำได้เว้ย แต่พอมันเป็น Revenant อะโอ้โหมันยากอะ ต้องทำตอนไม่ล่าเท่านั้นนะครับ มันถึงจะทำได้นะ แต่ที่บอกอะ Revenant มันแอบง่ายไง แต่ถ้าเราทำโทรโข่งตอนล่าน่ะ นั่นหมายความว่าเราต้องเปิดจุดเลยอะเพื่อทำอะโอ้โหแม่ง ย้ายห้องหรือเปล่าเนี่ย มาเปิดห้องน้ำห้องนี้ครับ คือถ้าโทรโข่งเสร็จอะทุกอย่างจะง่ายเลย อู้ยากเนี่ย ต้องรอมันอีเวนต์น่ะ ต้องให้มันอีเวนต์น่ะมันถึงจะทำผ่านครับ แต่ตอนนี้คือมันต่ำกว่า25ไง มันอยู่ในเกมที่มันล่าแล้วอะ แล้วผมไม่รู้ว่ามันยังอยู่ห้องเดิมไหมอะ มาแล้ววะ โอ้ยากว่ะทุกคน มันยากจริงๆ ไม่ได้อยู่ห้องเดิมครับน่าจะย้ายห้อง เชื่อไหมถ้าผมเปิดโทรโข่งไปแม่งปุ๊บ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 มาเลยแม่ง มันเสี่ยงตายมาก ตอนนี้มันไม่เห็นก็แอบไป โอ้ยมองไม่เห็นละ เอ้ยเดี๋ยวตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋ออยู่หน้าบ้าน อ๋อปิดเบรกเกอร์ด้วย เปิด ยากยากยากผมกล้าพูดเลยเกมนี้ยาก มันยากตรง quest เว้ย quest ที่มันให้ผมมาเนี่ยแม่งยาก มันยากกับผีตัวนี้ไง แล้วไหนจะมีเป่าเทียนอีกอ่ะโอ้โหแล้วเทียนเป็น tier หนึ่งทุกคน แล้วเทียนมันเป็น tier หนึ่งอ่ะ โหขอร้อง ทำยากนะผมพูดเลย อ่ะรอมันล่าก่อน มันต้องแบบเล่น safe จริงๆอ่ะเจอ Revenant อ่ะ ผมคิดว่ามันน่าจะย้ายมาห้องน้ำนะผมเห็นมันเล่น ก๊อกน้ำห้องน้ำ ต้องรอมันล่า Revenant ติดปะวะ ไม่ถึงด้วยระยะ โอ้ เฮ้ยมันตรวจจับไม่เจอเหรอ คุยดิคุยดิ โอ้ไม่คุย ยิงจังวะ โคตรยิงอ่ะตัวเนี้ย ยิงจัด สวย โอ้อีเวนต์ก็อีเวนต์แป๊บเดียวอีเวนต์ มันอีเวนต์ มาแล้ว มันอีเวนต์แป๊บเดียวอ่ะ โอ้ยสวยติดแล้ว มาเลยเวน เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว โอเคสวยยังไม่ได้ smudge เลยแต่น่าจะอยู่ห้องน้ำเมื่อกี้แหละครับ เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ ต้อง smudge แหละ smudge ห้องน้ำอ่ะ นี่แน่ ย้ายห้องเหรอไปรุ่น ไม่เป็นไรถึงจะ smudge ไม่โดนผมก็ยังมีธูปอีกอันหนึ่ง ที่จะ save ชีวิตผม ทีนี้เหลือ อะไรนะผมขอถือธูป ผมขอถือช่องเก็บของ ผมขอถือ กางเขนครั้งละอันแล้วกันเพื่อชีวิตที่ปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยของชีวิต โอ้โหแล้วมันอีเวนต์แบบนี้ มันอีเวนต์แบบนี้ดูดีแล้วมันเดี๋ยวมันก็มาเกิดกลาง hallway อีกอะ ผมจุดธูปสวนแค่นั้นแหละถ้ามันมานะ โอ้โหปิดเบรกเกอร์อีก แม่งเหลี่ยมจังวะตัวนี้ เฮ้ยกดผิดโอเค เหลี่ยมจัดจัด อ่ะไม่รู้จะโดนหรือเปล่ากางเขน สิ่งที่ยากที่สุดตอนนี้คือ quest เป่าเทียนนี่แหละ แล้วผีมันก็ล่าตลอดด้วยครับ quest เป่าเทียนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องยากเลย เพราะเทียนอ่ะมันเป็น tier หนึ่งมันหมดเร็วทุกคนนึกออกไหม มันหมดเร็วมากอ่ะ ไม่รู้มันจะเป่าหรือเปล่าเวลามันก็มีนิดเดียว แล้วเราเจอตัวตึงด้วยในประเด็นอ่ะ อุ้ยขอหน้าต่าง เฮ้ยหน้าต่างตัวนี้นี่ ผมวางตัวกางเขนแล้วกันไม่รู้ว่าติดหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นเคาะตรงนี้ไปครับ เป่าเทียนหน่อยดิ ได้ไหมได้ไหม โอ้ยเป่าแล้วสวยอุ้ยน่ารักว่ะ เอ้ยสวยเพื่อนทำดีทำดี โอเค โอเค ติดปะวะ เอาไม่ติด เอา โอเคผมไม่ได้ตลกนะ ทำไมถ่ายไม่ติดวะมันเคาะตรงไหนเนี่ยโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ถ่ายว่าวรัวๆเลยรูปเนี่ยอะออก ทำไมถ่ายไม่ติดวะ โอ้ my god โอเคไม่เป็นไรช่างมัน เสียไปกี่รูปเนี่ยเสียไป3รูปไม่เป็นไร แต่ผมรีบไงผมพูดตรงๆ โอเคไม่เป็นไรครับเสียไป3รูป ก็ยังดีกว่าโดนหักคอตาย ยังดีกว่าโดนตอกแค่นั้นแหละ โอเคนะครับผีก็เป็น Revenant นั่นเองโอเค วิปลดล็อกกล้อง tier 2แล้วผมจะได้ดู Ghost Orb ง่ายๆหน่อยนะฮะ เฮ้ยว่ะเฮ้ยผมลืมกระดูก ใช่เกมนี้ผมลืมกระดูก my god ผมลืมกระดูกแล้วผมถ่ายรูปพลาดอีกโอ้ my god ตายแล้วกระดูกแม่งผูกคอตายแน่เลยคลิปนี้ <laughs> รีบจัดรีบจัด รีบดีโหเจอ Revenant อ่ะโอ้โหทุกคน อันตรายจัดอะเจอ Revenant อ่ะจนผมลืมหากระดูกอะคิดดูดิ โอเคไม่เป็นไรช่างมัน เวลาที่ทำได้ก็จะเป็น18นาที47วินาทีนะครับ กระดูกแซดกระดูกแซดโอเค ก็คงไม่ต้องอธิบายหรอกทำไมเป็น Revenant ผมว่าทุกคนรู้จักตัวนี้ดี โอเค ประมาณนี้แหละ โอ้ my god ผมพลาดกระดูกไปแล้ว เออ ช่างมัน ช่างมัน โอเคนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชอบสไตล์การเล่นของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ ผมขอตัวไปปลอบใจกระดูกก่อน <laughs> แล้วก็วางแผน ในการ ล้างแค้น Mimic กับฮันตู ต่อนะครับ โอเค ไปละ บ๊ายบาย เจอกัน เจอกัน